ส่วนวันนี้ที่คึกคักมากคือตลาดนัดแก้หนี้ครับทั่วประเทศเปิดพร้อมกันโดยรัฐมนตรีชาดาบอกนะครับบอกว่าอย่ากู้หนี้มาใช้หนี้ครับ นายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดกิจกรรมตลาดนัดแก้หนี้ที่อุทัยธานีครับบอกว่าคนไทยเป็นหนี้นอกระบบกันเยอะมากขึ้นจากการบริหารเงินผิดพลาดนะครับโครงการนี้หวังจะเป็นสะพานช่วยปลดหนี้และอยากบอกกับประชาชนทุกคนว่าอย่ากู้หนี้มาใช้หนี้เพราะจะไม่มีวันที่ชีวิตจะมีหมดหนี้ลงได้นะครับอยากให้ทุกคนเริ่มต้นการบริหารชำระหนี้ใหม่ที่ดีกว่าเดิมแล้วก็ทิ้งท้ายนะครับบอกว่าคนอุทัยไปปล่อยเงินกู้ทั่วประเทศเยอะที่สุดด้วยครับบ้านของท่านเองนะครับส่วนนายกิติรัตน์ ณ ระนองประธานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเปิดโครงการตลาดนัดแก้หนี้ที่เทศบาลนครนนทบุรีฝากถึงเจ้าหนี้ครับที่คิดดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดบอกว่าให้เจ้าหนี้เร่งพาลูกหนี้เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยโดยเร็วนะครับเพราะว่าทางรัฐบาลเปิดโอกาสให้แล้วมิเช่นนั้นจะถูกติดตามจากเจ้าหน้าที่และยืนยันหากเข้าสู่ระบบแล้วก็จะได้รับความคุ้มครองเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยและช่วยเหลือติดตามเงินจากลูกหนี้ด้วยขณะที่บรรยากาศของเจ้าหนี้และลูกหนี้ที่เดินทางเข้ามารับการไกล่เกลี่ยก็เป็นไปอย่างคึกคักนะครับลูกหนี้รายหนึ่งที่จังหวัดนนทบุรีบอกครับว่าต้องจ่ายดอกเบี้ยอัตรา10%ต่อเดือนบางเดือนก็ไม่มีเงินใช้หนี้เขา เมื่อผ่านมาเจ้าหนี้ก็มีการให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะครับก็เลยตัดสินใจเข้าสู่กระบวนการเพื่อความสบายใจของทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้ส่วนเจ้าหนี้เองก็บอกว่าอยากได้เงินคืนเห็นใจลูกหนี้จึงตัดสินใจมาไกล่เกลี่ยและต้องการทราบรายละเอียดการจ่ายเงินคืนโดยให้รัฐบาลเป็นตัวกลางนั่นเองครับ